เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีค่ะเพื่อนๆ อบอุ่นค่ะ แสงแดด วันนี้ออกมาสายออกมาเมื่อกี้ละ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นละ <laughs> อุ่นอยู่ในที่นอนค่ะ โอ้ อบอุ่น สบาย สงสารคนที่ไปทำงานเนาะ ไม่ไม่ ไม่มีเวลามานั่งผิงแดด สงสารเขา เหมือนตอนเราตอนหนุ่มๆก็เหมือนกัน มันมีเวลาเนี่ยอย่างสักอย่างสำหรับตัวเอง ก็ตอนเนี้ย ตอนแก่เนี่ย <laughs> ตอนเดิน ตอนเดินมาได้เนี่ย <laughs> สบาย <laughs> อืม กาแฟเจ้า สบายตอนเนี้ย ตอนเดินมาได้นะเจ้า <laughs> เนี่ยหยัง นั่งแล้วก็รอกินอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็ต่อก๋วยเตี๋ยวเจ้า มาต่อนะเจ้า วันนี้ถ้าจะลำขนาด <laughs> โอเคค่ะ รับแสงด้วยกันนะคะ ความอบอุ่นค่ะ สวยงามค่ะ